เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยภารกิจของกองทัพอากาศกันก่อนนะครับชวนขึ้นไปที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่กองบิน 41 ร่วมกับน้องๆวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเปิดให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ฟรีนะครับเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายกับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ กองทัพอากาศโดยกองบิน 41 ร่วมกับบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด และน้องๆจิตอาสาจากวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองค่ะ เปิดให้บริการซ่อมจักรยานยนต์ให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในห้วงที่ผ่านมา โดยมีประชาชนที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึงบ่าย3
ครับ
โมงครึ่งเลย เขาบอกว่าโอ้โหมีการให้บริการซ่อมจักรยานยนต์เนี่ยฟรีเลยนะคะ ค่ะ
20 คันต่อวันนะครับก็จัดขึ้นที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรที่เชียงใหม่อันนี้เนี่ยก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่ท่านต้องการจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่เพราะว่าน้ำท่วมคราวนี้หนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ค่ะ
นอกจากนะครับบ้านเรือนได้รับความเดือดร้อนหรือความเสียหายแล้วยานพาหนะอย่างรถจักรยานยนต์นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือทำหากินเครื่องมือเดินทางนะครับ
ใช่ค่ะโอ้โฮใหม่กิ๊กเลยนะคะ
นี่เขาล้างทำความสะอาดด้วยนะเป็นไง
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ เหมือนใหม่เลยค่ะ
จำไหม นี่ต้องชื่นชมน้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะที่เดินทางจากกรุงเทพนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปถึงเชียงใหม่เลยค่ะ
ขึ้นไปเชียงใหม่เลยนะครับก็น้องก็ได้ใช้พลังนะครับความรู้ความสามารถนะถึงสร้างสรรค์นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ให้กับน้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองด้วยค่ะ
ครับนะอ้าว